ประมาณ หนึ่งนาทีสามสิบ วินาทีนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมบอกเลยว่า เล่นได้ลื่นไหลส่งข้อมูลได้รวดเร็วอ่าเสร็จพอดีครับก็ประมาณ สี่สิบ วิ เฮ้ยก๊อปไฟล์ หนึ่งร้อย กิกใช้เวลา สี่สิบ วิ โอ้โห บอกเลยว่าโคตรไวเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับแอดป๊อกก็จะมาแนะนำ SSD M.2 Gen สี่ KINGSTON FURY RENEGADE บอกเลยว่าตัวนี้เร็วแรงมากๆเลยนะครับผมค่าการเขียนการอ่านเนี่ยสูงถึง เจ็ดพันสามร้อย เมกะไบต์ต่อวินาทีกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูรีวิวกันว่าจะได้ตามที่เขาบอกไว้หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็ความจุถึง สองพัน กิกเลยนะครับ สามารถลงเกมได้หลายเกม สามารถทำงานได้หลายๆงานเลยนะครับ เก็บไฟล์งานได้ค่อนข้างเยอะเลย โดยที่เราไม่ต้องอัปเกรดตัวเก็บข้อมูลบ่อยๆ ตัวนี้ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ นี่แพ็กเกจสวยงามมาก ดูแบบเป็น gaming ดูแบบเป็น professional มากๆเลยนะครับ นี่แพ็กเกจก็ดูสวยงามเรียบง่ายนะครับ ตัวนี้ประกันยาวๆถึง ห้า ปีเลยนะ เห็นไหมครับ ห้า ปี อ่ะ เดี๋ยวทีนี้เรามาดูตัว SSD กันใกล้ๆกันเลยนะครับ บอกเลยว่าการออกแบบสวยงามมากๆเลย เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นอลูมิเนียมนะครับ แบบบางนะ แล้วแบบเล่นลวดลาย ตรงนี้ด้วยนะครับ ดูสวยงามมาก ตรงนี้อลูมิเนียมแบบบางตัวนี้ก็ช่วยให้การระบายความร้อนดีมากยิ่งขึ้นนะครับทำให้การอ่านการเขียนเสถียรมากยิ่งขึ้นนะครับ ความเร็วไม่ค่อย drop เพราะว่าระบายความร้อนได้ดีมากนะครับทำให้การอ่านการเขียนมันคงที่เนียนกริบนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นเกมหรือว่าต้องการการถ่ายโอนไฟล์หนักๆถ่ายโอนไฟล์ตลอดเวลาเนี่ยเหมาะมากนะครับนี่แล้วก็ตัวนี้ก็จะเขียนว่า พี ซี ไอ อี สี่จุดศูนย์ เอ็น วี เอ็ม อี เอ็ม ดอท ทู นะครับ สวยงามมากมาดูอีกฝั่งหนึ่งนี่ครับตัวนี้ก็ จะเขียน รายละเอียดสเปคแล้วก็ คุณภาพต่างๆนะครับ นะ ตามนี้เลยนะ เอาละครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะพาไปดู รีวิวกันดีกว่าว่า SSD M.2 KINGSTON FURY RENEGADE ตัวนี้จะเร็วแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราจะไปรับชมกันเลย เราก็มาทดสอบการใช้งานกันจริงๆกันเลยนะครับ นี่ผมก็ใช้ตัว KINGSTON RENEGADE สอง ที บี ตัวนี้เลยนะครับ ผมก็ได้ทำการ test ไว้รอแล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ค่า read นะครับก็อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะผมประมาณนี้เลย ถ้าปัดไปเลขโกงๆก็ประมาณ เจ็ดพัน นะครับ ส่วนค่า write นะครับก็อยู่ที่ หกพัน เก้าร้อยสิบ นะครับ ก็ถือว่าเร็วมากๆเลยนะ ผมใกล้เคียงกับสเปคที่เขากำหนดไว้เลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาลองเข้าเกม GTAV ที่มีความจุตัวเกมถึง หนึ่งร้อย กิกเลย เรามาดูกันว่าจะเร็วแค่ไหนนะครับ เราก็เข้าผ่านตัว Steam เลย ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองจับเวลาดูนะครับ ผมว่าตอนเข้าเกม GTAV ปุ๊บ ไปครับ ผมจะเข้าแบบ จี ที เอ แบบออฟไลน์นะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการดึงไฟล์เกมในระบบขึ้นมานะครับ ผมพวก save ต่างๆนะครับ ลองดูว่าจะถึงหนึ่งนาทีเปล่า ครับครับ เข้าเกม จี ที เอ ออฟไลน์ผมประมาณหนึ่งร้อยกิกนะครับใช้เวลาถึงหนึ่งนาทีเปล่า หนึ่งนาทีต้นครับก็โหลด save ได้โหลด save ออนไลน์นะครับแต่ตัวเกมหนึ่งตัวเครื่องครับตอนนี้หมดครับผมตอนนี้หมดนะ ประมาณหนึ่งนาทีสามสิบวินาทีนะครับ ถือว่าเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของการเล่นเกมบอกเลยว่า เล่นได้ลื่นไหลส่งข้อมูลได้รวดเร็วอัปเดตเกมอัปเดต map แบบ real time ได้อย่างลื่นไหลเลยนะครับ นี่ อ่ะ ในส่วนของการเล่นเกมบอกเลยว่าถ้าใครจะซื้อไปเพื่อการเล่นเกมบอกเลยว่าเล่นแทบลื่นไหลแทบจะไม่เจอการสะดุดเลยนะครับอ้าวสะดุดรถซะแล้วนะอ่ะอันนี้คือในส่วนการเล่นเกมที่ผม test ให้ดูนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะพามาลอง Copy ไฟล์ใหญ่ๆนะครับนั่นก็คือ Copy ไฟล์เกม GTAV นั่นแหละนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไฟล์เกม GTAV Property ครับผมความจุอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้ากิกนะครับผมจะก๊อปมาไว้ที่ Desktop Ctrl V ครับอืม ดูครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับตอนนี้ใช้เวลาประมาณสี่สิบห้าวินาทีนะครับ อ่ะผมจะลอง จับเวลาดูนะครับมันจะได้สี่สิบห้าวิจริงหรือเปล่าแล้วก็ดูครับการอ่านเขียนนิ่งเสถียรมากนะครับ speed อยู่ที่สองกิกะไบต์ต่อวินาทีนะครับโอ้โหโคตรไวเลยนะตอนนี้ สามสิบวิ ยี่สิบห้าวิแล้วครับตอนนี้ก๊อปไฟล์ขนาดหนึ่งร้อยกิกนะครับไปครับไปครับดูครับ เฮ้ยเฮ้ยใกล้เคียงนะใกล้เคียงเหลือสิบห้าวิครับเหลือสิบห้าวิ ดูครับ จากที่คำนวณไว้ประมาณสี่สิบห้าวินะครับจะใช้เวลากี่วินาทีดูครับดูครับดูครับใกล้แล้ว ปึ๊บ อ่าเสร็จพอดีครับก็ประมาณสี่สิบวิเฮ้ยก๊อปไฟล์หนึ่งร้อยกิกใช้เวลาสี่สิบวิโอ้โหบอกเลยว่าโคตรไวเลยนะครับอ่ะผมลองเปิดโปรแกรมโซเชียลมีเดียสักหน่อยละกันฟึบ เปิดโปรแกรมตัดต่อวิดีโอครับ นี่ก็เปิดได้อย่างรวดเร็วนะผมไม่ว่าจะเปิด Google Chrome Microsoft Edge อ่าครับ รวดเร็วครับผมอ่ะ โปรแกรมอ่า Control Panel ครับได้รวดเร็ว นี่ครับ ดี พี ซี จี ที เอ ไฟล์ต่างๆ คือบอกเลยว่าทำได้อย่างรวดเร็วนะครับ โอเค ก็เอาเป็นว่าใครที่จะซื้อไปไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมนะครับ ก็โหลดเกมไว อัปเดตเกมไว ทำให้การโหลด map ต่างๆทำได้อย่าง real time หรือว่าจะสาย creator นะครับ ที่แบบต้องโยนไฟล์วิดีโอ หรือว่าไฟล์ footage ใหญ่ๆ ไฟล์ สี่ เค หรือว่าเป็นไฟล์งานสามมิติอะไรเงี้ยนะครับผม ก็ในการทำงานได้อย่างรวดเร็ว ลื่นไหลช่วยประหยัดเวลาในการทำงานได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับ มีความจุให้หลากหลายสเปคนะครับ มีตั้งแต่ ห้าร้อย กิก หนึ่งพัน กิก สองพัน กิก ถึง สี่พัน กิกเลยทีเดียวนะครับ สามารถหาซื้อได้แล้วตามร้านค้าไอทีชั้นนำทั่วไปนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปรีวิวแบบนี้เข้าใจง่ายๆแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดป๊อกด้วยนะครับ แล้วก็เก็บความรู้นิดหน่อยนะครับ ถ้าใครจะซื้อ SSD พี ซี ไอ อี Gen สี่ แบบนี้นะครับ ก็ต้องเลือกซื้อ ซี พี ยู เมนบอร์ดให้รองรับกับ SSD Gen สี่ ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าไม่รองรับความเร็วมันจะวิ่งได้แค่ประมาณ สองพัน สามพัน เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้ที่ผมอยากจะแนะนำนะครับเนี่ยก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเคครับ ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ